สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็กลับมาอยู่กับการแนะนำเครื่องมือดีๆเจ๋งๆกันอีกเช่นเคยนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้าเครื่องวัดระดับเลเซอร์แบตเตอรี่ของทาง makita นั่นก็คือ makita CXT 12 โวลต์รุ่น SK105GDZ นะครับที่จะมีลำแสงเลเซอร์เป็นสีเขียว และอีกหนึ่งรุ่นนะครับ จะเป็นรุ่น SK105DZ ที่จะมีลำแสงเลเซอร์เป็นสีแดงนะครับ และทั้ง2รุ่นนี้นะครับจะมีความน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวเราลองไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเจ้า2รุ่นนี้กันก่อนนะครับ เจ้า2รุ่นนี้ให้มาเป็นกระเป๋าผ้าด้วยนะครับ ก็ถือว่าสามารถพกพาเจ้าเครื่องนี้ไปไหนมาไหนได้สะดวกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในชุดกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวรุ่นนี้จะเป็นเครื่องวัดระดับเลเซอร์รุ่น SK105DZ นะครับก็จะมีสัญลักษณ์เป็นสีแดงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องวัดระดับเลเซอร์ของรุ่น SK105GDZ นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ อย่างต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวขายึดนี้นะครับ ที่เอาไว้ยึดติดกับตัวเครื่องวัดระดับเลเซอร์นี้นะครับ วิธีการยึดเจ้าเครื่องเลเซอร์นี้เข้ากับตัวขายึดนะครับ ตัวด้านล่างนี้นะครับจะเป็นรูสกรูแบบนี้นะครับ เราไว้ยึดติดเข้ากับตัวจุดนี้ได้เลยนะครับ หมุนเข้าไปได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เราสามารถที่จะหมุนได้ทั้ง 360 องศาเลยนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ แผ่นเป้าหมายเลเซอร์นะครับสำหรับรุ่น SK105DZ นะครับจะให้แผ่นเป้าหมายเลเซอร์เป็นสีแดงนะครับ แต่สำหรับรุ่น SK105GDZ นะครับจะให้แผ่นเป้าหมายเลเซอร์มาเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะตรงตามแสงเลเซอร์ของตัวเครื่องเลยนะครับ และภายในชุดของ 2 รุ่นนี้นะครับจะไม่มีแบตเตอรี่ 12 โวลต์แถมมาให้นะครับ คุณผู้ชมอาจจะต้องซื้อเพิ่มเองนะครับ มากันที่ตัวเครื่องวัดระดับเลเซอร์ของ 2 รุ่นนี้กันบ้างนะครับ ตัวบอดี้ของ 2 รุ่นนี้จะเป็นแบบ ABS นะครับ และมียางกันกระแทกมาให้รอบด้านเลยนะครับ ในส่วนด้านล่างของตัวเครื่องก็จะมีตัวล็อกหัวเลเซอร์มาให้ด้วยทั้ง 2 รุ่นนะครับ เมื่อเราดันตัวล็อกไปที่ล็อกนะครับ ก็จะเป็นการยึดหัวเลเซอร์ไว้กับที่ เพื่อป้องกันหัวเลเซอร์ไม่ให้เกิดความเสียหาย และทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีระบบ XPT ที่สามารถป้องกันฝุ่นและละอองน้ำไม่ให้เข้าไปภายในตัวเครื่องได้นะครับ เครื่องวัดระดับเลเซอร์ SK105GDZ และ SK105DZ จะมาพร้อมระบบการวัดระดับแบบ 2 เส้น ทั้งเส้นแนวนอนและแนวตั้ง และองศาของเส้นจะมีองศาการมองเห็นของแสงถึง 180 องศาเลยทีเดียวนะครับ ระยะการมองเห็นเลเซอร์ของรุ่น SK105DZ จะสามารถมองเห็นได้ไกลถึง 25 เมตร แต่รุ่น SK105GDZ จะสามารถมองเห็นได้ไกลกว่าถึง 35 เมตร และความแตกต่างของทั้งสองรุ่นนี้ที่มีเพียงอย่างเดียว และมองเห็นได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือรุ่น SK105DZ ที่มีแสงเลเซอร์เป็นสีแดง ความสว่างของเลเซอร์สีแดงจะมีความสว่างน้อยกว่ารุ่น SK105GDZ ที่มีเลเซอร์เป็นสีเขียว ซึ่งแสงเลเซอร์ที่มีสีเขียวนั้นจะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนทั้งในที่ที่มีแสงน้อยหรือแสงมาก ปุ่มเปิดปิดก็มีความใหญ่ใช้งานง่าย และยังสามารถเปลี่ยนโหมดการใช้งานได้ถึง 3 ระดับ กดปุ่ม power 1 ครั้งจะเป็นแบบ 2 เส้นขึ้นมาพร้อมกันทั้งแนวตั้งและแนวนอน เมื่อเรากดปุ่ม power อีก 1 ครั้งก็จะเป็นแบบเส้นแนวนอนเส้นเดียว และกดอีก 1 ครั้งก็จะเป็นแบบเส้นแนวตั้งนะครับ และถ้ากดอีก 1 ครั้งก็จะเป็นการปิดเครื่อง เราสามารถปรับเพิ่มลดความสว่างของแสงเลเซอร์ได้นะครับ โดยการที่เรากดปุ่ม power ค้างไว้ 2 วินาที ก็จะเป็นการเพิ่มหรือลดความสว่างของแสงเลเซอร์ได้แล้วนะครับ และเจ้าเครื่องวัดระดับเลเซอร์ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับงานตกแต่งภายใน หรือว่าจะทำวงกบประตูวงกบหน้าต่าง หรือรวมไปจนถึงงานช่างปูน หรือว่าช่างประปา ก็เหมาะกับเครื่อง 2 รุ่นนี้มากเลยนะครับ หรือถ้าคุณผู้ชมสนใจ หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าเครื่องวัดระดับเลเซอร์ทั้ง 2 เครื่องนี้นะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง LMT Group ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมก็จะนำเจ้าเครื่องวัดระดับเลเซอร์ที่เป็นรุ่นพี่ของ 2 รุ่นนี้นะครับ มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันอีกนะครับ แต่จะเป็นรุ่นอะไรนั้นโปรดติดตามชมกันให้ดีนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมและทีมงาน LMT Group ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ